สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Orient M-Force กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้า Orient M-Force เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ Orient เขาออกมาแล้วก็มีความน่าสนใจมากนะครับ คือมันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูแบบลุยมากๆอะครับ มีความใหญ่โตแล้วก็เต็มข้อมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก detail เรือนนี้กันนะฮะว่ามันจะเหมาะกับการใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งกล่องที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่หน้าตาไม่เหมือนกับ Orient ทั่วไปนะครับ ปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับกล่อง Orient ที่มันจะขาวๆเล็กๆใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่โตนะ แล้วก็ดูดีกว่ารุ่นอื่นๆ พอสมควรเลยนะครับ ด้านในเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีพวกคู่มืออะไรมาให้ตามปกตินะฮะ ส่วนรหัสของเรือนนี้ก็คือ RA-AC0L03B นะครับ มาดูที่ตัวสเปคของเรือนนี้กันนะครับ เริ่มจากตัวภาพรวมของนาฬิกาก่อนเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นนะฮะว่าสไตล์นาฬิกาเนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่มีความเป็น shell นะฮะห่อหุ้มตัวนาฬิกาด้านในอยู่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นกรอบหรืออะไรหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวเรือนของมันจริงๆนี่แหละนะครับ แต่มันจะมีแค่ส่วนตรงนี้ด้านขวาที่มันเป็นชิ้นส่วนที่เหมือนไขเพิ่มเข้าไปนะฮะเพื่อเป็นแบบ protection ที่มากขึ้นนะฮะคล้ายๆแบบเป็น crown guard ไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยหน้าตาดูแบบลุยมากๆอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรือนนี้มันจะมีรุ่นที่เป็นตัวเรือนสีเงินด้วยนะครับ แล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยก็สีนั่นสีนี่กันไปนะฮะ แต่ผมก็เลือกเรือนที่มันเป็นสีดำมานะฮะ เพราะว่ามันดูแบบทะมึนทะมึนแล้วก็ดู Sport สุดเลยอะนะครับ โดยที่ตัวหน้าปัดของรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นออกสีเทาๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีความติดดำมามากเท่าไหร่นะฮะ คือรวมๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นสีกราไฟต์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเป็น Apple เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกสีประมาณนี้ว่าเป็น Space Gray นั่นเองนะครับ ส่วนตัว lume เนี่ยมีมาให้จัดเต็มมากนะฮะ ตาม marker ต่างๆ ด้านในนะครับ ตรงเข็มชั่วโมง เข็มนาทีนะครับ หลัก marker วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย มีให้แบบชัดเจนสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ตรงขอบ bezel ด้านบนเนี่ยก็มีเม็ด lume มาให้ตรงนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นนาฬิกาที่ทำออกมาเพื่อดำน้ำเนี่ย มันเลยเป็น lume ที่เก็บแสงเร็วมากนะฮะ คือแค่ผมเนี่ยเอามือมาบังแสงแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะว่ามันจะมีการเรืองแสงสีเขียวขึ้นมาแบบสุดๆเลยอะนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเข้าที่มืดนะฮะ สว่างขึ้นมาแบบโหแทงตาเลยนะครับ เป็น lume ที่ดีมากๆเลยเรือนหนึ่งนะฮะ ส่วนดีไซน์หน้าปัดด้านในเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ คือมันดูมีความเป็นนาฬิกาดำน้ำที่มันก็ไม่ใช้ marker ที่แบบเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะฮะ อันนี้ก็จะมีการแบบใช้สไตล์ที่มีเหลี่ยมๆมุมๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างห้าเหลี่ยมบ้างอะไรแบบนี้ก็ดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยมีการเล่น detail สีแดงมาแจมด้วยนะฮะ ปลายเข็มนาที ปลายเข็มวิ แล้วก็ตัวฟอนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสีแดงมาให้ด้วยนะฮะทำให้ดูมันมีโทนแดงดำตัดกันดีนะฮะ แม้แต่โลโก้เนี่ยผมว่าเขาก็ทำมาดีนะ ปกติ Orient เนี่ยโลโก้มันจะชัดๆหน่อยใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยเขาเหมือนแบบ fade โลโก้ลงไปนิดนึงอ่ะ ให้โลโก้มันมีความเทาๆนะฮะ ทำให้มันก็ดูเนียนไปกับหน้าปัดได้โอเคมากๆเลย ส่วนกระจกเนี่ยให้มาเป็น sapphire crystal เลยนะครับ แล้วก็มีการเคลือบ anti reflect coating มานะฮะ บางมุมก็จะเห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีมากนะฮะ แต่รวมๆแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตัดแสงสะท้อนได้เกลี้ยงซะทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตัว bezel เนี่ยก็มาเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีการเคลือบสีดำด้านแบบนี้มาด้วย ถือว่าค่อนข้างจะเนียนเลยนะ คือเราแทบจะไม่เห็นตัวขอบ bezel insert เนี่ยแยกชั้นออกมาจากตัวขอบ bezel ด้านนอกที่เป็นหยักๆเลยนะฮะ อันนี้มองผ่านๆนะฮะนึกว่าตัว bezel insert พวกนี้เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันทั้งก้อนกับตัวขอบ bezel ด้านนอกเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมองจากมุมข้างก็จะเห็นรอยต่ออยู่บ้างนะครับ อันนี้ถือว่าเนียนใช้ได้เลย แล้วก็ตัวเลขต่างๆนานาเนี่ยก็มีสีเทาอ่อนๆนะครับ เนียนไปกับตัว bezel ดีนะฮะ ไม่ได้เด่นแบบเตะตาอะไรเรามาก ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยก็ทำมาใหญ่โตมากๆนะฮะ คือมันใช้ง่ายมากนะครับ เวลาเราจะตั้งเวลานะฮะ เราก็ต้องหมุนมันออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น screw down crown นะฮะ แล้วก็สามารถหมุนย้อนกลับไปเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้ เม็ดมะยมนี้ถือว่าหยิบจับได้ดีมากๆเลยนะครับ ดึงมาทีนึงก็เป็นการตั้งวันที่ช่องนี้นะครับ ดึงมาทีนึงก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะฮะ คือด้วยความที่เม็ดมะยมมันใหญ่แบบนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะ make sense นะที่เขาให้ตัวแบบการ์ดด้านข้างแบบนี้มานะครับ เพราะว่าเวลาเรากระแทกอะไรหรือว่าเอาไปดำน้ำจริงจังเนี่ย เม็ดมะยมถ้าเกิดไซส์มันใหญ่ขนาดนี้มันก็มีโอกาสจะกระแทกแล้วก็อาจจะพังได้ง่ายนะฮะ คือบางทีกระแทกโดนเม็ดมะยมแรงๆเนี่ยเม็ดมะยมหลุดออกมานะครับ เราอยู่ใต้น้ำอ่ะน้ำมันอาจจะเข้าไปได้เลยนะฮะนาฬิกาพังเลยอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ make sense แหละที่เขาจะให้ตัวการ์ดด้านขวาแบบนี้ที่มันใหญ่ oversize ดูแบบเป็นการ protection ที่มันแน่นหนามากขึ้นนะครับ ส่วนตัว case size ของเรือนนี้เอาจริงๆวัดยากมากนะฮะ คือถ้าเกิดวัดแบบจากซ้ายไปขวาทั่วไปก่อนไม่รวมเม็ดมะยมนะฮะ มันก็จะวัดออกมาได้ประมาณสัก 45 นิดๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราวัดแบบรวมเจ้าตัว protection นี้ด้วยนะฮะ มันก็จะออกมาได้ประมาณสัก 47 กลางๆเลยนะครับ ส่วนความหนาของตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ 13.2 มิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น case size ที่ใหญ่มากๆนะฮะ แต่ว่ามันมีความแปลกอย่างหนึ่งนะ ตรงที่มันมากับสายที่ lug size แค่ประมาณ 20 มิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งการที่ตัว case size มันใหญ่อะแล้วก็มันให้ lug มาเล็กๆแบบนี้นะฮะ มันก็เลยจะทำให้แบบนาฬิกาอะมันยังพอมีความ Sport แล้วก็ดูมีความเพรียวอยู่บ้างนะ คือลองนึกภาพนะฮะว่าเรือนนี้มากับ lug size อะสาย 22 มิลหรือ 24 มิลนะฮะ มันจะดูตันดูแน่นดูแบบเถอะทะสุดๆไปเลยอ่ะ อันเนี้ยผมว่ามันยังพอแบบคานน้ำหนักกันได้อะทำให้มันยังดู Sport แล้วก็ยังดูคล่องตัวได้อยู่บ้างนะครับ ส่วน bezel เนี่ยการหมุนก็ feeling แบบดีมากๆเลยนะฮะ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันแน่นมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้แบบหมุนได้ง่ายเกินไปหรือยากจนเกินไปอ่ะ ผมว่ามันกำลังลงตัวสุดๆเลยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวกรอบด้านซ้ายกรอบด้านขวานะครับ แต่เขาก็เว้นที่ไว้แบบค่อนข้างจะถูกสรีระนะ ก็คือเว้นไว้ตรงนี้ด้านล่างนะฮะ ส่วนเนี้ยที่มันจับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ด้านบนเวลาเราหมุนเนี่ยเราก็ใช้มือเดียวก็หมุนได้นะฮะ ไม่ต้องเอาอีกมือนึงมาประคองอะไรนะครับ ใส่ใช้งานจริง ใส่ดำน้ำจริงได้เลยนะฮะ การกันน้ำ200 เมตรเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะจริงจังอยู่แล้วนะฮะ ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้โชว์เครื่องอะไรมานะฮะ เป็นฝาหลังเงาๆมาเลย แล้วก็มีคำว่า M-Force อยู่นะครับ มีบอกไว้ด้วยนะครับว่าเรือนนี้เป็น Made in Japan ด้วยนะครับ ส่วนสายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายยางที่คุณภาพดีมากนะฮะ อันเนี้ยก็ถ้าเกิดจะให้เทียบเนี่ยจะพอๆกับ Seiko ที่ราคาประมาณ 10,000 15,000 up อะไรแบบนี้เลยนะฮะ feeling เวลาจับลูบๆดูเนี่ยมีความ smooth เนียนมือมากเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็จะสบายมากนะ ไม่ได้กัดผิวเราไม่ได้รู้สึกว่า มันแข็งกระด้างอะไรนะครับ ส่วน buckle เนี่ยก็แบบรมดำมาให้ด้วยนะฮะ ผมลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะฮะกับสายของเรือนนี้นะก็คือรูที่มันให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่พอเท่าไหร่นะครับ คือในความเป็นจริงนะฮะ ถ้าเกิดผมอยากจะได้ให้แบบมันกระชับมากๆนะ ดูแบบ perfect fit เลยอะ่ะ ผมอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มรูหนึ่งนะฮะ แต่ด้วยความที่มันเป็นสายยางอะ่ะ ผมก็ไม่ได้อยากจะเจาะขนาดนั้นนะเพราะผมก็เสียดายสายเขาอะนะครับทำออกมาค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่รูสุดท้ายนะฮะ ข้อมือผมก็จะประมาณนี้จะมีความรู้สึกว่ามันแกว่งๆนิดนึงนะฮะ มีความหลวมหน่อยๆแต่มันก็ยังเป็นอะไรที่พอใส่ได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันโยกเยกไปมามากเกินไปนะฮะ แต่อย่างหนึ่งที่เจอแน่นอนสำหรับคนข้อมือเล็กนะฮะ ก็คือตัวปลายสายอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันก็จะชี้หน้าของเราประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยผมลองแบบรูสุดท้ายให้ดูนะฮะ แปลว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นการชี้ที่มากที่สุดละเท่าที่มันจะชี้ได้นะฮะ ดังนั้นคนที่ข้อมือใหญ่กว่าผมนะฮะ ก็อาจจะเห็นปลายสายน้อยลงหน่อยนะครับ เห็นประมาณแบบเนี้ยนะครับ ดึงมันกลับไปนิดนึงนะ มันก็จะแบบดูโอเคมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ดูแบบกวนตาอะไรเรามากเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง feeling ในตอนขึ้นข้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ขึ้นข้อแล้วสวยมากนะ คือทีแรกเห็นด้านนอกเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะใส่ได้โอเคนะครับ เพราะว่าหน้าตามันดูแบบ Sport มากนะ ดูแมน ดูแบบโอ้โหบึกบึนนะฮะ เป็นสายลุยมากๆอ่ะ แต่พอขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันเท่มากนะฮะ มันดูมีความแบบขรึมๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีความ Sport แบบเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ ใครที่ต้องการนาฬิกาแบบลุยๆอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบ Victorinox หรือว่า Luminox อะไรแบบนี้ ผมว่าเรือนนี้มันให้กลิ่นอายแบบ feeling ประมาณแบบนั้นได้เลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความดุดันมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนข้อมือเล็กเนี่ย เอาจริงๆมันก็ยังใส่ได้นะฮะ แต่ผมก็จะแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนสายเป็นสายแบบอื่นดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นสายยางแบบอื่นก็ได้นะครับ มันก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ การถอดสายเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายเลยนะฮะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยมีรูที่ให้จิ้ม spring bar แบบนี้ด้วยนะฮะ เริ่มเปลี่ยนจากสายยางสีดำที่ความยาวมันไม่ได้ยาวมากนะฮะ จะได้เข้ากับข้อมือเล็กๆได้มากขึ้น ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะขึ้นข้อแล้วดีขึ้นเยอะเลย ซึ่งพอเปลี่ยนสายมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย ก็ยังเหลือรูให้ใส่อีก 3 รูนะฮะ ดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมก็ยังใส่ได้นะ พอหันมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ชี้หน้าเราเยอะมากนะครับ มันก็จะให้กลิ่นอายที่ผมว่าดีขึ้นเยอะเลยอะ่ะ มีความกระชับมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ feeling การสวมใส่เนี่ยดูโอเคขึ้นมากละ น้ำหนักก็ไม่ได้แบบหนักอย่างที่คิดนะฮะ คือโอเคแหละ มันจะมีความถ่วงๆนิดนึงนะฮะ ด้วยความตัน ด้วยความที่เคสมันหลายชั้นมาก แล้วก็ไซส์มันใหญ่นะฮะ แต่ว่าเวลาใส่จริงเนี่ย มันมากับสายยางนะครับ มันก็จะใส่ได้แบบโอเคอะอยู่ได้ทั้งวันนะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันถ่วงหรือว่ามันหนักเหมือนกับพวกนาฬิกาสายสแตนเลสตันๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นสายสีอื่นๆก็ได้นะฮะ ที่มันแบบเจ็บๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองเป็นสายสีส้มจาก Uncle Seiko ให้ดูนะฮะ ดีกว่าที่คิดเยอะนะครับ คือด้วยความที่สายเนี่ยสีมันจะมีความใกล้เคียงกับสีแดงประมาณนึงนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้ match กันเป๊ะนะครับ ไม่ได้แดงเป๊ะมากๆนะ แต่ผมว่าความรู้สึกมันแบบมันดูมีความลุยๆ ดูมีความแบบสีสันขึ้นอ่ะ อันนี้ผมว่า work มากเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะลองไปเปลี่ยนสายอย่างอื่นนะฮะ ไม่ต้องเป็นสีดำก็ได้นะครับ พออยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ได้เลย อันนี้ดูสวยงามมากๆนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปเลือกสายสีอื่นๆดูก็ได้นะครับ จะเป็นสายสีแดงให้มันตรงกับตัวหน้าปัดเลยก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยจากป้ายที่เราเห็นนะฮะ 21,000 บาทนะครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อจริงนะจากใน Shopee Lazada หรือว่าตัวแทนนะครับตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะซื้อได้ในราคาประมาณสักหมื่นกลางๆนะฮะอย่างผมเนี่ยเจอมาประมาณ 13,000 กว่าๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะสำหรับสเปคที่เราได้นะฮะแล้วก็หน้าตาที่มันดูลุยดูแบบบึกบึนสุดๆขนาดนี้นะครับใครที่กำลังหานาฬิกาดำน้ำนะฮะที่อยากได้หน้าตามันแบบมีเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็ดูลุยจัดๆไปเลยอ่ะผมว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีมากๆนะฮะทั้งสเปคทั้งราคาหลายๆอย่างด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ